คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นของวันพุธที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมเอ็ดมิน Komsun เป็นคนดำเนินรายการครับผมถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามชมช่องเจาะเลขรวยทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้ผมนำเสนอแนวทางสรุปปิดท้ายบนสรุปปิดท้ายล่างจากตัวผมเองนะครับแอดมิน Komsun ครองยุทธนั่นเองครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ผมนะฮะ นะที่ไลน์เข้าไปหาบอกว่าอย่าลืมสรุปปิดท้ายให้ด้วยนะผมก็เลยทำคลิปนี้นะฮะส่งท้ายนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แนวทางงวดที่ผ่านมาครับแนวทางสรุปปิดท้ายบนครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นผมสรุปปิดท้ายบนเด่นที่เลขสองนะครับเลขสองนั้นลงล่างครับท่านผู้ชมนะให้เด่นสองบนแต่ว่าเลขสองลงล่างซะงั้นนะครับ ชุดที่ผมเน้นคือหกแปดสองนั้นก็น่าเสียดายอยู่นะครับท่านผู้ชมเลขบนออกแปดหกสามอย่างเงี้ยมันหลุดไปหนึ่งแต้มนะไม่งั้นก็ อาจจะเป็นโต๊ดได้เนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดเลขบนออกแปดหกสองแบบนี้เอาละพลาดไปครับ ท่านผู้ชมครับนะใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนะครับก็อาจจะจำได้ว่าแนวทางสรุปบนงวดนี้นั้นน่ะชุดเต็มผมให้ท่านผู้ชมตามกระดาษที่ผมแสดงนะครับงวดสองมกราคมหกแปดนั้นสรุปบนชุดเต็มคือเด่นสี่แปดเก้านะครับชุดเน้นผมคือสี่แปดแล้วก็สี่เก้านะฮะแล้วก็ตัวเน้นสามตัวคือเก้าสี่แปดแล้วก็แปดสี่เก้านะครับตามกระดาษที่ผมเขียนให้เลยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้มาดูสรุปปิดท้ายบนครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ชุดสรุปปิดท้ายบนครับผมยังให้เด่นที่เลขสี่แล้วก็เลขแปดนะครับ แต่ว่าภาพรวมชุดที่ผมจัดนั้นน่ะ ผมก็เอาเลขสี่หมดเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ผมเลือกมาสามตัวนี้นะครับ นะชุดสามตัวผมมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับท่านผู้ชม นะฮะ เก้าแปดสี่นะหกแปดสี่ หกเก้าสี่ แปดเก้าสี่นะครับแล้วก็แปดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม ผมเน้นไปที่ตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับหกแปดสี่แล้วก็หกเก้าสี่ ก็มีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนชุดสามตัวอยู่นะครับเมื่อเทียบกับแนวทางชุดเต็มนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าชุดเน้นที่ผมเน้นชุดเต็ม เก้าสี่แปด แปดสี่เก้านั่นน่ะ ผมมาจัดใหม่ผมจัดเลขสี่ไว้หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมนะตามกระดาษชุดสรุปปิดท้ายบนนั้นผมวางเลขสี่ไว้ที่หลักหน่วยครับนะก็จะเป็นเก้าแปดสี่ แปดเก้าสี่แบบนี้นะแต่ว่าชุดเน้นนั้นผมเลือกหลักร้อยที่เลขหกครับเพราะว่าลึกๆแล้วอ่ะ ผมมาคิดดูว่าเลขหกอาจจะขยันอีกหรือเปล่านะเพราะว่าเลขหกนั้นขยันจริงๆในปีที่ผ่านมานะครับจะขยันต่อเนื่อง นะมาจนถึงงวดต้นปีหรือเปล่า ผมก็เลยหยิบจับเลขหกเอามาประกบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเอาละฮะนี่คือแนวทางสรุปปิดท้ายบนนะครับ ไปดูแนวทางสรุปปิดท้ายล่างกันบ้างครับงวดที่ผ่านมานั้นสิบหกธันวาคมหกเจ็ดแนวทางสรุปปิดท้ายล่างผมให้เลขหกนะครับ เลขหกนั้นขึ้นบนครับท่านผู้ชม นะให้เด่นล่างเลขหกขึ้นบนซะงั้นนะฮะเลขล่างออกสองหนึ่งดังที่พวกเราทราบกันครับ เหมือนเดิมครับถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยก็อาจจะเห็นแนวทางสรุปล่างผมไปแล้วนะครับชุดเต็มผม นะงวดวันที่สองมกราคมหกแปดครับชุดเต็มผมให้เด่นสี่รองหนึ่งนะครับผมเน้นไปที่สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดส่วนชุดรองก็ตามกระดาษที่ผมเขียนให้นะครับท่านผู้ชม เอาละฮะมาดูชุดสรุปปิดท้ายครับ สองมกราคมหกแปดครับชุดสรุปปิดท้ายล่างครับผมเลือกเด่นตัวเดียวที่เลขสี่นะครับ เลือกเด่นตัวเดียวที่เลขสี่แล้วก็มีการปรับตำแหน่งชุดอ่าชุดเน้นนั่นเองนะครับ ผมเอาตัวรองนั้นนะมาเป็นตัวเน้นแทน นะผมเน้นไปที่สี่สองนะครับท่านผู้ชมตัวรองเป็นสี่เจ็ดและก็สี่ห้า ก็ชอบทุกตัวนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่า นะ ไม่รู้จะเน้นตัวไหนแล้วล่ะเออ ก็ลองมาวิเคราะห์หลายๆอย่างดูนะ อาจจะเป็นสี่สองไหมแบบนี้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่แหละฮะ ปิดท้ายให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมที่ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมยังไงก็แล้วแต่ผมจะถ่ายกระดาษส่งให้ในไลน์อีกทีแล้วครับแล้วกันนะครับแต่ว่านี้ผมนำเสนอผ่านคลิปนะฮะในช่องเจาะเลขรวยนั่นเองครับนั่นแหละฮะ สรุปปิดท้ายล่างก็เลขสี่ครับเน้นไปที่สี่สองรองสี่เจ็ด สี่ห้า สรุปปิดท้ายบนนะภาพรวมก็เลขสี่ครับคุณผู้ชมแปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ก็ชอบทั้งสามตัวเลยส่วนหลักร้อยนั้น ชุดสามตัวผมก็วางตามนั้นนะครับนะ ลุ้นกันครับท่านผู้ชมว่าเลขสี่จะมาไหมแอดมินก็ชื่นชอบนะฮะส่วนตัวนั้นลุ้นและภาวนาเหลือเกินครับอยากให้เลขสี่นั้นมาทั้งล่างและก็มาทั้งบนครับไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับแต่ถ้าไม่มานั้นต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนั้นมันเป็นแค่ การการวิเคราะห์ส่วนตัวและก็นำข้อมูลของทีมงานมาพิจารณาร่วมนั่นเอง มันก็เป็นการคาดการณ์การคาดเดานั่นเองนะท่านผู้ชมนะผลจะออกยังไงพรุ่งนี้รู้กันครับ ตอนเย็นๆของพรุ่งนี้ครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับก่อนเด้อโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ